วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาถอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมในแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยไป ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดหลานเลนหลนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็กำลังจะมานะครับทำการถอนเงินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมเออแล้วเราก็คงอยู่กับแอปพลิเคชันเดิมนะครับแอปพลิเคชันหารายได้เสริมง่ายๆ ที่ต้องบอกว่ามาแรงแล้วก็ถือว่าเป็นแอปที่ต้องบอกเลยอันดับต้นๆในการหารายได้เสริมง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน RoyalCasino นั่นเองนะครับผมอ่าต้องบอกก่อนนะครับเป็นแอปพลิเคชันถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นแอปที่สามารถหารายได้เสริมง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องลงทุนกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปถอนเงินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับหลายๆคนคงไม่เชื่อใช่ไหมหลายๆคนคงไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเรานะครับจะมีไลฟ์สดแจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกชิปแจก wallet นะครับแทบจะทุกวันเลยดังนั้น อย่าพลาดกิจกรรมที่เรามาให้ร่วมสนุกกันนะ โอเค กดติดตามกดติดตามกดติดตามไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน RoyalCasino เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแอปพลิเคชันที่ต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันอันดับต้นๆที่หารายได้เสริมด้วยโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆเลยนะครับอ่ะเรามาอธิบายถึงตัวเกมก่อนนะครับผมซึ่งลักษณะของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับจะมีเกมให้เราเล่นมากมายเลยนะครับผมซึ่งเกมพวกนี้นะครับผมต้องบอกแอปเนี่ยถูกตรวจสอบและผ่านนะครับผมก็สามารถลง Play Store หรือลง Store ไทยเอาว่าง่ายลง Play Store ได้ลง App Store ได้นะครับเพราะว่ามันถูกตรวจสอบเรียบร้อยแล้วดังนั้นไม่ผิดอะไรเลยนะครับไม่ผิดกฎหมายนะโอเค ซึ่งนะครับจะใช้การแลกเปลี่ยนนะครับโดยการใช้ชิปเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนนะครับในเกมนะครับผมเงินค่าเงินในเกมเราจะเรียกว่าชิปนั่นเอง โดยชิปนะครับ หนึ่งแสนชิปจะเท่ากับ สิบ บาท และ หนึ่ง ล้านชิปจะเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับท่านผู้ชมเรามีอยู่ทั้งหมด สองร้อย ล้านชิปครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ฮะเรามีเงินในแอปพลิเคชันนี้อยู่ทั้งหมด สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาถอนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะแอปพลิเคชันนี้ไม่ใช่แค่ว่าจะเอาชิปเนี่ยไปขายเขาเรียกว่าเอาชิปไปขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถนี่เข้าไปที่ร้านแลกรางวัลนะครับ เข้าคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเป็นบัตรทรูนะครับ หรือแลกสร้อยคอทองคำหรือแลกโทรศัพท์ก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ยเราแลก iPhone เอส อี ได้เลยนะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่แลกแล้วกัน เพราะว่า คือแนะนำว่าให้ถอนนะครับ เอาชิปไปขายแล้วเอาไปซื้อจะได้ราคาที่ถูกกว่านะฮะ โอเค ซึ่งใครนะครับที่อยากจะลองเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ แนะนำว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ต้องลงทุนด้วยวิธีนี้ครับ ให้เข้ามานะครับที่เกมเนาะแล้วเข้าไปที่กิจกรรม ใส่โค้ด พี เอ็ม ซี สี่ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สองห้า นะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับชิปนะครับไปจำนวน หนึ่งแสน ชิปฟรีๆเลย หรือใครที่ไม่อยากใส่โค้ดผมก็สามารถใส่โค้ดของพี่ๆน้องๆได้นะครับผม แต่ถ้าใส่ของผมเนี่ยผมเป็นตัวแทนระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นโครงข่ายที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ได้ทุกคนอาจจะได้ปันผลนะครับในทุกวันจันทร์ด้วยประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโค้ด พี เอ็ม ซี สี่ศูนย์ศูนย์สามสองห้า นะจ๊ะ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แต่ก่อนจะไปทำการขายชิปหรือว่าแลกเปลี่ยนชิปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมหน่อยดีกว่านะครับผม อันนี้ผมขออนุญาตไม่ไปห้องใหญ่ละกัน ขอลองไปเล่นห้องเล็กๆให้ดูก่อนเป็นวิทยาทานนะครับ ว่าตัวเกมเนี่ยมันเล่นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปห้องมือใหม่เลยก็คือห้องระดับที่ทุกคนเนี่ย อ่าส่วนมากมือใหม่เนี่ยจะเข้าไปเล่นกันนะครับ นี่ห้องนี้เลยนะครับ โอเคไปที่นี่ครับ เราสามารถเลือกปืนได้นะครับ เลือกปืนได้ว่าจะยิงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็เลือกชิป เราจะเลือกชิป อ่า ที่เราเลือกตัวเลขเนี่ยครับ ตัวเลขก็คือยิงออกไปหนึ่งนัดเราจะเสีย สามสิบ ชิป แต่ถ้าปาแตกเนี่ยเราก็จะได้เยอะกว่านั้นนะครับ โอเค เราจะยิงนะครับ อาจจะยิงบ้าง ยิงยิงไปเลย ยิงไปเลย นี่ครับ เห็นไหมแตก สองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ ซึ่งเทคนิคต่างๆนะครับในการเล่นแอปพลิเคชันนี้เราก็มีให้หมดเลยนะครับในช่อง ดูดู โอ้โห ปลาวาฬแตกไปนะ โอเค ออกแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือเกมยิงปลา ซึ่งเป็นเกมยอดนิยมของแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็สามารถหารายได้ได้ค่อนข้าง work เลยนะครับเทคนิคต่างๆในการเล่นให้มีรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถติดตามต่อในช่องได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะช่องนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็มีไลฟ์สดนะครับ แทบจะทุกวันนะ เราจะแจ้งไว้นะครับ เพื่อมาแจกชิปในเกมนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แจก wallet ด้วยนะครับผมอ่ะก็รอติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำการขายชิปนะครับ วิธีขายชิปนะครับ บอกก่อนว่ามันจะมี วี ไอ พี นะครับ ซึ่ง วี ไอ พี เนี่ยนะครับ วี ไอ พี เนี่ยจำเป็นไหม ย้ำก่อนนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยังไม่ต้องซื้อ วี ไอ พี นะ วี ไอ พี นะครับ ก็คือการสะสมการเติมเงิน แต่ถ้าใครเติม วี ไอ พี หนึ่ง คือ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยนะครับ ก็สามารถเล่นเพิ่ม วี ไอ พี ขึ้นไปได้ แต่ถ้าใครแบบไม่เคยเติมโหลดเกมมาใหม่เนี่ยและยัง วี ไอ พี ศูนย์อยู่เนี่ย เราจำเป็นต้องเติมนะครับ เพื่อจะถอนได้ แต่แนะนำแล้วนะครับว่าปั้น หนึ่งแสน ชิปอ่ะก่อนดูนะครับ ถ้าปั้น หนึ่งแสน ชิปไม่ ถ้าปั้น หนึ่งแสน ชิปแล้วมันไม่บวกนะครับ ก็แนะนำว่าให้หยุดเล่นนะครับ หรือว่าพอไป แต่ถ้าใครเนี่ยนะครับปั้น หนึ่งแสน ชิปแล้วก็ขึ้นไปในระดับ สองถึงสามแสน ชิปได้ประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อ วี พี ยี่สิบเก้า บาท ท่านผู้ชมก็จะไม่ขาดทุนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เราก็มีวิธีการเติม วี พี ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ในช่องก็ลองไปติดตามดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปส่งชิปกันเลยนะครับผม วิธีการส่งชิปนะครับผมนี่มันจะมีร้านนะครับ พวกตองอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตองเก้าตองเจ็ดตองหนึ่งตองแปดตองห้า ซึ่งจะเป็นร้านซื้อขายชิปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินแบบว่าเติมเงินในแอปก็ได้ เราซื้อกับร้านแบบนี้ก็ได้นะครับ เขาก็จะส่งชิปมาให้เราประมาณนี้นะ โอเคครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีอยู่ สอง ร้านประจำก็คือร้านตองเก้ากับตองเจ็ดแต่ว่าเดี๋ยวเราขายกับตองเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้วิธีการขายนะครับก็ทักไลน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ทักไลน์นะครับ กดคำตัวรูปไลน์แล้วก็ทักไลน์ไปพูดคุยกับเขาได้เลย แต่คราวนี้นะครับผมทักแล้วก็ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการส่งชิปเลยนะครับ นี่วันนี้เนี่ยผมสามารถส่งชิปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ เท่ากับว่าคือ วี พี เราเนี่ยสิบเอ็ดนะครับ วี พี สิบเอ็ดเนี่ยจำกัดการส่งชิปคือ หนึ่งร้อย เอ็ม หรือ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง โอเค เราจะใส่ไปเลยนะครับ นี่ทุกคนส่งให้ Royal Sale นะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ กดตกลงนะครับผมนี่ค่าธรรมเนียมการส่งชิปประมาณ สาม ล้านนะครับ หรือ สามร้อย บาท ไม่เป็นไร มันจะมีค่าธรรมเนียมการส่งชิปนะ แต่ถ้าใครเนี่ยส่งชิปแบบสักล้าน สอง ล้านเนี่ยประมาณมันก็หลักหมื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่มากนะครับ โอเค เรากดตกลง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราส่งชิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือชิปอยู่ เก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับผม อ่ะ โอเค ไปที่บันทึกการส่งนะครับ บันทึกการส่ง อ่ะ บันทึกการส่งนะครับ โทษโทษ นี่นะครับ เราก็ทำการ capture หน้าจอนะครับ ตรงนี้ปุ๊บไปได้เลย โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปทักไลน์เขาเลยครับ โอเคครับผมหลังจากเราทักไปนะครับผมตามที่ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเนี่ยประมาณนี้นะครับทักไปว่าเราจะซื้อขายชิปนะครับผมก็จะแบบขายชิปนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งเป็นบัญชีธนาคารของเรานะครับแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะโอนเงินมาให้เดี๋ยวเราจะขึ้นนะ ขึ้นตอนที่เขาโอนเงินแล้วส่งสลิปมาให้นะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งใครนะครับที่อยากจะลองเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถลองเล่นได้เราแนะนำแล้วว่าใส่โค้ดแล้วก็รับ หนึ่งแสน ชิป แล้วก็ลองเล่นดูนะครับถ้าเล่นไม่ได้ก็หยุดเล่นไม่ต้องเล่นต่อนะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นต่อก็ลองเติม วี พี หรือว่าไปสมัคร ไอ ดี ใหม่ก็ได้นะครับผมโอเคไหมซึ่งใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้ก็สามารถหาได้เลยตามในช่องเรานะครับก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนครับก่อนจะจากกันไปนะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ทุกวันนี้นะครับช่องเรามีวันนี้ได้นะครับก็ว่าเพราะว่าทุกคนด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนนะครับก็คงจะถามว่าพี่ครับผมอยากจะมีชิป หรือว่าอยากจะมีรายได้แบบพี่บ้างต้องทำยังไง ต้องย้อนไปเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีรายได้ประมาณนี้หรอกนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบเราพยายามนะครับตัวผมเองพยายามที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อแบบเราเราไม่คิดหรอกว่ามันจะสำเร็จหรอกนะแต่ว่าเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสุดท้ายแล้วผลตอบแทนของมันที่ได้รับกลับคืนมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับก็คือความสำเร็จที่เราได้เห็นณจุดตรงนี้นะครับดังนั้นหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะเริ่มทำไม่ใช่ว่าจะเก่งทางด้านนี้อย่างเดียวไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเดียวนะใครที่อยากจะทำอะไรนะครับก็แนะนำว่าให้สู้เต็มที่นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีความพยายามแล้วก็มีความมุ่งมั่นเนี่ยนะครับเราก็จะทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยดีนะครับเหมือนตัวผมเองนะเมื่อก่อนโอ้โหสามสี่เดือนที่แล้วเนี่ยคือแบบเป็นเด็กแบบเป็นคนธรรมดาเลยเป็นวัยรุ่นธรรมดาเลยครับที่แบบไม่รู้จะเอายังไงอะไรแบบไหนแต่ว่าพอแบบว่าเอ้ยเราชอบในการพูดเราชอบในการรักนะครับกลับเริ่มกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งเลยทำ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 มาเรื่อยๆจน วันนี้นะครับก็มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมากมาย แล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นเพราะตัวผมเองและเป็นเพราะทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับที่มาติดตามนะครับ มาสนับสนุนมาคอย support ด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งทุกคนครับสู้ๆนะครับ ทุกอย่างมีทางออกทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับใจเย็นๆแล้วค่อยๆ แก้ปัญหานะครับ ทุกคนสู้ได้ครับ ทุกคนสู้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเก่งนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับที่ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย see you ในคลิปจุ๊บๆบ๊ายบาย สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไป